เอามาดูตัวผึ้งกันนะครับ ตอนนี้เช้าๆเนี่ยนะฮะจะกินดอกไมยราบยักษ์นะฮะเอาเกสรนะครับ สังเกตเกสรที่ขาอีกเหมือนกันนะฮะ ยังไม่เต็มดีนะฮะแสดงว่าเพิ่งมานะครับ เกสรที่ขามีหน่อยเดียวนะฮะ ต้องสังเกตที่แบบปูนเยอะๆเลยนะฮะพอกไว้เยอะๆนะครับ และการจะไปของผึ้งก็อย่างเห็นภาพเมื่อกี้ป่ะครับ ที่ผึ้งห้อยตัวเช็ดนะฮะ บางตัวจะทำความสะอาดนะครับนั่นนะครับ อย่างนั้นนะฮะ แต่ต้องเกาะกับใบนะฮะเกาะกับใบแบบนี้แล้วห้อยไว้แล้วก็ทำความสะอาดตัวเองนะฮะ ก่อนจะบินขึ้นไปรังนะครับ เช้าๆช่วงเช้าๆงี้นะครับ เวลากินเกสรดอกไม้นะฮะ อันนี้มายืนดูตัวครับ รู้สึกไงครับมาถ่ายทำวันนี้ครับ อันนี้มากับลูกชายนะครับ